เขาบนเขาล่างเลยไหม
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผม ก็เบิ่งตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะ ปู่ฝากเอาไว้ให้ครับ เดี๋ยวสิพาไปตามฮอดวัดพุ่นละ
โอ้ ออกศูนย์หกแล้วสิมาศูนย์หกศูนย์ อันใดก็เป็นได้หมด
เดี๋ยวจังเอาโค้งสุดท้ายไหมเด้อไปหาเด้อ
โอ้ยังมีโค้งยังมีโค้งสุดท้ายอีก
นี่นี่กันออกมันก็ยังยกสี่ตัวนี่ละ
ครับ
ครับ
กันในสี่ตัวนี่ละ
บนล่างกันในสี่ตัว
ครับ
ครับผม
สามตัวเนาะ
ครับ เออสามตัวฝากไว้
ฝากสามตัวเนี่ย
ใส่เป่งๆคือฮอดกันทีเด้
โอ้ตะเขาอันตัวเดียวก็จะขึ้นฮอดอยู่
อืม
เอา
เอาเลขบ้านผมอีกแล้ว
<laughs>
เขียนมันสี่นะ
เอาแต่เลขบ้านผมอยู่นี่
วันที่สองเขียนลงไง
เลย
ครับผมวัน
เขียนมันสี่
เออ
ที่สองนะครับผม
ครับ
อยู่บ่ได้บ้าน
ให้เลขถึกทั้งล่างทั้งบนเนาะปูได้อ้ยู่บ่ได้
โอ เรียกเขาคือเขาคักแต่ นั่นน่ะแม่ซี่เพิ่นว่า
อยู่บ่ได้อยู่บ่ได้
แม่ซี่เพิ่นว่าเขาทั้งบนทั้งล่างโค้งสุดท้ายแหม อยู่บ่ได้เลยบ่ปูเดี๋ยวนี้ ถูกม่นไปเลย
ครับผม
แต่ถ้าไอ้น้ำหายก็อ่อนละ
ไปไสก็สินำปู
ว่าเรามันไฟมีเซียวอยู่น
บ้านบ้านยุงทองเด้อไปโลดเด้อ
ครับ
บ้านยุ่ง
เดี๋ยว
ตาม
ทอง
โทรหา
บ้านวัดพระกูงามเตี้ยหรอกพระกูโขงน่ะแดนลงไปชุดเลย
ครับครับผม
อยู่พุ่นละต้นไทรใหญ่พุ่นละบัดนี้
เอ้า เอาปูอยู่วัดนั่นบ่มีพระเพิ่นจำย้อนบ่ครับ
บ่มีมีแต่สององค์นี่ไปนี่ไม่นี่ล่ะ
ที่
โอ้เพิ่นม่นไปไหมนี่
โอ้ไปนำกันเด้
เจ้าวัดอยู่นั่นได้บ่
โอ้
เจ้าอาวาสอยู่หั่นล่ะ
โอ้สิสิไปน้อง
กัน
ครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวสิพาตามปูไป
ครับเนาะ คือม่นไปหนองคายเด้อพี่น้องเด้อปูหา
ครับผม เบิ่งตัวเลขแนวทางครับผม
ทะเบียนรถที่มารับปูก็ แปดเจ็ดหกสี่เด้อพี่น้องเด้อ
เอาครับพี่น้อง เอฟซีครับผม
ทะเบียนที่มารับรถ
ปูหาสอง
โอ้มาบอลมารับรถปูมารับปู
ก็ให้
ปูห้าสองอ่ะ
หลัง จาก เข้า เจ็ดหนึ่ง
เบิ้งควบคู่ไปนํครับของงวดที่แล้วนะ
ครับผม
งวดที่แล้วปูให้หกศูนย์เลขออกศูนย์หก
ครับออกศูนย์หก
นี่เลขวิ่งนี่คักบ่นี่เลขวิ่ง
ครับผม
ศูนย์รถวิ่งปู
วิ่งหกกับศูนย์มานำกัน
เลขหกกับศูนย์มานำกัน
วิ่งหก กับศูนย์ครับพี่น้อง
ครับผมนี่ครับ เอฟ ซี
เต็มเต็ม
อันนี้ไล่อันนี้ไล่มือปูด้วยนี่
ครับ เต็มเต็มเลยครับพี่น้อง
นะครับพี่น้องเอฟ ซีครับผม เข้าหกศูนย์ศูนย์หก
ครับ
นะงวดนี้
หกศูนย์พี่น้อง
ครับผม
เลขบนค่ะครับ
บนผู้ให้บนหกศูนย์
เต็มเต็มเลยพี่น้องเลย
งวดนี้งวดนี้ปูให้
งวดนี้ครับปูให้ต่องวดแล้ว
ตัวงวดพี่น้อง บนล่าง นะจับคู่ให้นะครับเลขวิ่ง
สอง ครับผม
เลขวิ่งกับสิวิ่งศูนย์กับหนึ่ง
แมน วิ่งนี้เด่นก็จะเป็น ครับ
นะ
ฝากพี่น้องเด้อครับ
ให้พี่น้องเอฟ ซี
เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งหกศูนย์หกเก้า
แคป
เอา
เลขสามตัวปูฝากมาให้คือสามเจ็ดหนึ่งได้อพี่น้องครับผม
ครับผม
เลขวิ่งปูยังบ่ให้เพราะว่าปูเฝ้าไปแล้ว
ครับปูว่าท่านได้ให้เลขวิ่งครับ
ไปแล้วพี่น้อง
ฝากพี่น้อง เอฟซี
ไปแล้วไปแล้ว
ด้วยครับเด้อครับ
ปูไปแล้วไปหนองคายแล้ว
เดี๋ยวพานำไปดอกผม
ถือม่นไปหนองคาย
ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมของปู่ สองแม่แต่เล็กตัวเนาะ
โอ้ย
หมาแม่
โอ้ยหมาห้องหมาแม่หมาเพิ่นเนี่ยน่ะโอ้มันเห่าน้ำเพิ่นเลยล่ะ
โอ้เห็นเจ้าของไป
โอ้ยหมาแม่หมาเห็นปูไป
เอิ้นมาหูจักเจ้า
โอ้แม่นอยู่พอเสียเวลาโอ้
นี่ดอกคูณนะครับ พี่น้อง
ฮ พี่น้อง
คล้ายๆต้นจานสองสีพี่น้อง
บ่าวแหลมก็ว่าอยู่ผู้ใดรู้จักกะครับผม
นี่ครับ
ดอกคูณไหม
ดอกคูณสองสีสีขาวกับสีเหลือง
ครับผม ดอกงามขนาดเลยพี่น้อง
นะครับพี่น้องเอฟ ซี ครับผม นี่ครับ เห็นกันบ่ครับพี่น้อง สีขาว ปกติดอกคูณนี่จะเป็นสีเหลืองตลอดนะครับ
ครับผมพี่น้อง
พี่น้อง
ดอกคูณครับผมบ่เคยเห็นครับพี่น้องสวยงามดีครับ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมของปู่
ฝากไว้
ห้าสอง
ที่ทุกคนนะครับผม
ครับผม
ของปูห้าสองนะครับปูปูห้าสองกับไห่ตองวดกันนะครับผม เดี๋ยวทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าติดต่อปูได้วัดจะไป
เห็นรถเฮา
ไปหาปูว่าได้ก็ได้โทรติดต่อกันอีกรอบนึง
ขึ้นมา
นะครับปูก็ให้
ครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับเด้อสำหรับตัวเลขแนวทาง
ปูก็ให้
งวดที่แล้วเข้าเต็มๆครับพี่น้องบ่อยากให้พี่น้องพลาด
เอาเข้าเบิ่งอีกรอบนึงพี่น้อง
โอกาสสำคัญเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมสำหรับตัวเลขแนวทาง
อันเราอันเราอันเราเห็นรถเฮาที่เราโง่ขึ้นมาเนาะ
ครับผม
เข้าเบิ่งอีกรอบนึง
รถคนละคันเหรอฮะ
ครับ
นะครับผม กำลังเขียนใหม่รอบใหม่นะครับพี่น้อง นี่ลายมือปู เขียนให้นะครับผม
ครับ วัดนี่วัดสระบัวนะครับพี่น้องครับ
บนล่าง หมดประจำวันที่สองพฤษภาคม ปูห้าสอง เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่ง
ลูกเอ้ย แต่ละตัวอันตรายแล้วพี่น้อง เอฟ ซี เอ้ย ปูบ่อยู่ ละคิดนำเจ้าของ
ยกสูงพี่น้องยกสูงนะครับผม ต้นไม้ เอานี่เขียนรอบใหม่ เปรียบเทียบคู่กัน ไล่มือคือ ไอ้พี่น้องที่แคปหน้าจอไว้
เอ้าปูตัวนั้นก็ได้
ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับพี่น้อง เอฟ ซีครับผม
เอานิ้ว เคาะพร้อม
ครับ
มาล้านเปอร์เซ็นต์พุ่น
พี่น้อง เอฟ ซี ครับผมแคปหน้าจอไว้ได้ครับสำหรับงวดที่แล้วก็เข้าเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะครับสำหรับงวดนี้ก็เอาตัวเลขแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องครับผมเจ็ดศูนย์ หกศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เก้าหกเก้าเนาะพี่น้องเนาะ
เอาน้ำแข็งมาไฟบ่
เลขสามตัวคือสามเจ็ดหนึ่งครับพี่น้องงวดประจำวันที่สองพฤษภาคมเนาะพี่น้องเนาะ สองพันห้าร้อยหกสิบหกกับปู่ห้าสองครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับผม
เฮ้ย จะเฝ้าไป
เอาไปพิจารณา
สูบยากัน
กันเบิ้งครับผมสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะครับครับผม
ไปคู่
บ่าวแหลมครับผมกะมาติดตามครับผม ต่องวดเนาะครับเนาะเพราะว่างวดที่แล้วเลขวิ่งปูมาที่หกกับศูนย์ครับพี่น้องครับกะเข้าเต็มๆครับผมครับสำหรับตัวเลขแนวทางครับผมก็ฝากพี่ฝากน้องทุกคู่ทุกคนครับผม เอาไปพิจารณา
ปู
ครับพี่น้อง เอฟ ซีครับผม
พี่น้องที่แวบๆเป็นเป็นเนาะเป็นหยัง
สำหรับครับตัวเลขแนวทางของปู่ห้าสองเนาะครับกะฝาก
เอามาแสดงความยินดีกับปู
ให้พี่ให้น้องเอาไปพิจารณา
ปูให้บนขึ้นล่างให้ล่างขึ้นบน
กันเบิ่งครับพี่น้อง
นะครับ
ครับผมสำหรับพี่น้องเอฟ
บน ให้วิ่งเจ็ดเข่า
ซีท่านใดนะครับเนาะมีตัวเลขแนวทางครับอยากให้บ่าวแหลมครับ
เจ็ดแต่ไปลงล่าง ให้ศูนย์ล่าง
เป็นสะพานหรือเป็นกระบอกเสียงให้พี่น้องนะครับเนาะ
แต่ไปขึ้นบนศูนย์หก จับคู่กับเข่า
ในการนำตัวเลขครับผม
ศูนย์หกกันนะครับพี่น้อง
เอามาครับผมให้พี่น้องเอฟ
ประมาณ
ซีเฮาได้รับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะผู้ใดมีเลขดีๆเด็ดๆเด่นๆเนาะพี่น้องเนาะได้มาจากฝันบ่หรือว่าพี่น้องสิ
วันที่ยี่สิบสี่หรือยี่สิบห้า ปูจะปล่อยนะครับ บน ปล่อยบนหรือปล่อยล่างก่อนปู
อ่า
ส่วนมาก
ได้มาจาก
ปล่อยล่างก่อนเนาะปูเนาะ
คำนวณเองก็สามารถครับผม
ปล่อยล่างก่อนพี่น้องที่ครับผมเอากดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้พี่น้อง
คอมเมนต์เข้ามาฝาก ทั้งช่องของบ่าวแหลมได้ครับพี่น้องครับให้บ่าวแหลมเป็นสะพานให้ได้นะครับบ่าวแหลมยินดีครับพี่น้อง
เอาติดตามกัน ครับผม ครับผม
ครับสำหรับตัวเลขครับที่บ่าวแหลมไปติดตามให้นะครับเนาะ
ครับ งวดนี้ปูแตกศูนย์หก
กับปู่ห้าสองนะครับเนาะ
ให้ล่างขึ้นบนให้บนลงล่าง
ครับ บ่าวแหลมกะครับ
ใกล้แล้วพี่น้องที่ครับผม
เห็นว่าตัวเลข
เอากดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้พี่น้อง
ครับ เฉพาะเลขวิ่งเพิ่นให้มาหกกับศูนย์นี่พี่น้องครับ มันมานำกันเลยพี่น้องครับหกศูนย์ศูนย์หกขึ้นบนนะพี่น้องเนาะ
ครับผมโอ แยกเป็นล่างเนาะแต่ว่าขึ้นบนเนาะปู
ครับแต่เพิ่นให้มาเลขวิ่งครับผม
ครับผม
ครับ
แจ้งไปขึ้น
สำหรับพี่น้องนะครับเนาะ
บนเนาะ
เลขวิ่ง สายวิ่งสายรูดก็อย่าลืมครับพี่น้องเอาไปพิจารณากันเบิ่งนะครับเนาะ ครับผม สำหรับตัวเลขแนวทางครับถ้าสมมติว่างวดนี้ที่เพิ่นให้ไว้มันเข้า ครับหรือบ่เข้าจั่งใดครับ พ่อแหลมสิไปตามนำ ครับปู่เพิ่นให้เนาะพี่น้องเนาะ
งวดนี้เบิ่งแนว
ครับผมครับ
เบิ่งแนวโน้มเรามีสิทธิ์เข่าอีกนะพี่น้องที่งวดนี้
กะสำหรับพี่น้องเอฟ ซี ครับที่กำลังรับชมหรือว่าติดตามกับทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวย Channel อยู่ในขณะนี้บ่าวแหลมขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะสำหรับพี่น้องครับที่บ่ทันได้กดติดตามเอาไว้กะฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะกดติดตามครับให้กับทั้งช่องของบ่าวแหลมเอาไว้ เพื่อว่าพี่น้องจะบ่ได้พลาดคลิปสำคัญตัวเลขดีๆแนวทางที่บ่าวแหลมครับนำหาหรือตามหาเนาะครับเนาะเอามาลงให้พี่น้องได้รับชมกันครับสำหรับคลิปนี้ครับก่อนจากก็ขอครับอำนวยอวยพรให้พี่น้องเนาะครับเนาะ
คือมันเลยเป็นศูนย์หกซะที
เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนครับโชคมัน
แม่นครับ แม่น
ครับร่ำรวย
เฮาโตมันมา
ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคู่ทุกคนครับผมครับสำหรับ
มันมาแห้ง
ครับผมคลิปนี้บ่าวแหลมกะครับผม
ได้ทะเบียนรถเป็นหยังบ่ออกคักออกแน่
พอส่ำนี้ก่อนครับผมพ้อกันใหม่
นี่อยู่
คลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ผู้ใดก็กดติดตามไว้ได้พี่น้องเด้อ
คลิปนี้เป็นตะคุตะคะครับ
แปดเก้าศูนย์
ฉะนั้นแล้ว
พี่น้องมี
แล้ว
ก็ขอให้เอฟ
ปัญหาอยู่นิดนึงครับพี่น้อง
ซี
ครับบ่าวแหลม
ติดตามกัน
ไป
คลิปต่อไปพี่น้องสำหรับคลิปนี้
ติดตามครับผม กับหลวงปู่หลวงปู่เพิ่นย้ายวัด
แสดงความยินดีกับปูสวัสดีครับผม
หมากับแมวเต็มอยู่ กะสงสารหมาสงสารแมวก็เลยบ่สามารถที่สิเว้า ต่อไปได้เนาะพี่น้อง ครับก็เลยเพิ่งมาครับปิดท้ายให้พี่น้องอีกรอบ
พี่น้องเอฟ ซี อ่าแฟนคลับแฟนช่องของพ่อใจดีเนาะครับ
หนึ่งนะครับเนาะ
เดี๋ยวพาไปตาม
คลิปที่เป็นตะคุกตะคักนิดหนึ่งครับบ่าวแหลมเว้าบ่ออกครับสงสาร
อ่า แนวทางงวดที่แล้วของ ปู่ สี่ศูนย์เนาะครับเนาะ
เป็นครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะพี่น้องก็ขอ
ว่า เป็นเรื่องหา เป็นเป็นแบบไหน
อำลาพาจากพี่น้องไปก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม